This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไปไปหาอะไรนะ Kid กับเกาะใหม่กันนะครับนะขั้นแรกนะให้เราเป็นโลกสองนะครับนะ นี่ อันนี้คือเราอยู่เกาะดาไอแลนด์นะครับนะ เราไปโลกสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอเลยนะครับผมขอตัดไปตอนถึงโลกสองเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะดาไอแลนด์ที่โลกสองนะครับนะ ก็คือถ้าใครมี log pose นะครับนะ เราก็จะสามารถดูได้นะครับนะ ว่าไอ้เกาะ onigashima มันอยู่ไหนนะครับนะ แต่คนที่ไม่มีนะครับนะต้องไปทีละเกาะทีละเกาะเหมือนผมนะครับนะ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวตอนแรกเราจะไปเกาะวาโนก่อนนะครับนะ โอเคขั้นแรกเราให้ทุกคนนะครับนะเห็นไหมเกาะโดดดำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้เรานะครับนะทำการบินแบบดินบินข้ามไปเลยครับ อันนี้จะเป็นคลิปเก่าเนาะ เอ่อมันอยู่ไกลไกลอยู่นะครับนะ ก็หลังเกาะ onigashima เลยนะครับนะ คือไกลมากเลยนะ อ่ะ ผมก็เอ่อตอนนั้นผมบินไปถึงแล้ว ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับนะ ผมก็เลยขออนุญาตใช้คลิปเก่านะครับนะโอเคนะคือเราต้องไปเลยเกาะหนวดดำนะครับนะ ตรงนี้เลยเนาะผมจะเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับนะ อันทุกคนนะครับทำการ เลยบินให้เลยเกาะหนวดดำไปเลยนะครับนะ โอเคเนาะบินคือบิน ข้ามไปตรงนู้นเลยนะครับนะคือข้ามเกาะหนวดดำแล้วก็ข้ามเกาะวาโนแล้วก็ไปเกาะonigashima นะครับนะ โอเคนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ บินไปเลยนะครับนะโอเค โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะonigashima กันแล้วนะครับนะ แล้วก็โอเคนะครับแล้วก็ซื้อเรือนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับนะทำการขี่เรือตามผมมาได้เลยนะครับนะ อันนี้ผมไม่มีผลที่บินได้นะครับนะโอเคเนาะ เดี๋ยวทำการซื้อเรือกันเลยนะครับลงมาตรงนี้เนาะเสร็จแล้วก็ทำการกด M เสร็จแล้วก็กดซื้อเรือนะครับนะ buy โอเค spawn เรียบร้อย ก็เข้าไปนั่งบนเรือเลยคือเราต้องเลยเกาะโอเอ้ยวาโดเออ วาโดไปนะครับนะโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับแล้วขี่ตามผมมาได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวถ้าถึงตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนนะทำการเลี้ยวขวาเนาะคือเลยเกาะวาโดไปสัก นิดเนี่ย ไกลอยู่อ่ะก็ไกลอยู่เลยไปสักนิดหน่อยครับเสร็จแล้วทุกคนก็ขี่ตามผมมาได้เลยนะครับนะนี่เนาะ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับนะโอเคแล้วก็ทุกคนก็ขี่ตามผมมาได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงเกาะ onigashima นะครับ จะแหลกๆหน่อยเนาะ เพราะผมปรับมุมสูงนะครับนะ โอเคครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับนะ ให้เราเนาะทำการเดินมาตรงนี้เลยนะครับนะ จะมีจุด spawn อยู่ตรงนี้นะครับ นี่จุด spawn เนาะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปกดจุด spawn เลย กดหลายๆรอบหน่อยนะครับ ไกลๆมันไกลเนาะ แล้วก็นี่คือที่รับ quest ของ Kid กับมอนนะครับนะ นี่ที่รับ quest ของ Kid เนาะ กดโอเคนี่ครับ จะเป็น Kid ข้างบนนะครับนะ ส่วนนี้เป็น Kid pirate นะครับนะ โอเคนะครับนะ ถ้าเป็น Kid pirate อยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะเปิดให้ Kid ดู Kid pirate จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ แถวตรงนี้เนาะ เนี่ยครับแถวตรงที่ผมมองเนี่ย เนี่ยครับ Kid pirate ต่อไปจะเป็นอีก quest หนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนู้นเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเขียวๆได้ไหมทุกคน เดี๋ยวผมขอทำการ warp ไปแป๊บนึงนะครับนะ จะแหลกๆหน่อยนะครับนะ ผมปรับมุมเยอะเนาะ นี่ครับนะ อีก quest หนึ่งเนาะ quest นี้ก็จะแบบเอ่อเป็นมอนนะครับนะ มอนมอนมอนเนาะ มอนจะอยู่ตรงแถวตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้เนาะ มอนจะอยู่แถวตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหา Kid แป๊บนึงนะครับนะว่าบอส Kid อยู่ตรงไหนนะครับนะ โอเค ผมขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอบอส Kid แล้วนะครับนะ บอส Kid จะอยู่ตรงนี้นะครับนะ เห็น quest ตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นบันไดตรงนี้ตัวนี้มาเลยนะครับนะ ขึ้นขึ้นขึ้น เสร็จแล้วจะมีบันไดตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย เมื่อเราขึ้นเสร็จแล้วเราจะเจอกัปตัน Kid นะครับได้อยู่ตรงนี้เลยเนาะ นี่นะครับนะกัปตัน Kid เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะตีให้สักรอบหนึ่งนะครับว่าให้มันได้ตังค์เท่าไหร่เนาะ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะครับนะ เราได้มา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บี นะครับนะ เราโคตรเยอะเลย โอเค โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ไลค์ ฝากแชร์ผมเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.